สวัสดีฮะวันนี้เราก็มาอยู่ลำปางเนาะ เราจะมาดำน้ำยิงปลาที่เขื่อนกิ่วลม พี่ดำก็อยู่เขื่อนนู้น บนเขื่อนเดี๋ยวเราไปเขื่อนกันดีกว่าไป เอาเมื่อกี้เปิดน้ำเอาลงมาหมดละ
แต่น้ำมันเลยครับ
เอ้ย เดินได้อยู่นี่ เฮ้ย อะไรอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่สายเมื่อกี้
สายไม่รู้ นี่ บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศสวยๆครับ นี่ ได้มานานแล้ว ภูมิยังอุทัยอะ ปลาทับทิมนะ
เออ แต่เขาไปหล่อนั่นน่ะ
ไปง่ายๆไปปลาทับทิมดีกว่า เบอร์ถ่ายกล้องให้ด้วยถ่ายด้วย
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็น
สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เขื่อนกิ่วลมลำปางเนาะ พูดถึง ประวัติความเป็นมาของผมนี่ตรงนี้นี่ผมระดับเทพครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเทพได้นานหรือเปล่าเพราะว่า ไม่ได้มาประมาณอยู่ไม่ได้ขึ้นมา 6-7 ปีแล้วไม่ได้มาขับแพหาปลาเล่น ก็บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี ก็ไหนๆก็มากลับมาบ้านก็ มาเที่ยวก็มี เด็กมันบอกว่าปลาทับทิมมันหลุดกระชังไปประมาณ5กระชังน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันพอสมควรเราผมจะลองไปดูว่าจะมีปลาหรือเปล่าเนาะก็ถ้าไม่ได้ก็ถือมาดูบรรยากาศเอาแล้วกันนะ ดูเด็กถิ่นเก่าจะมาหาปลาถิ่นเดิม เดี๋ยวเราไปดูใต้น้ำกันดีกว่านะอันนี้ก็ดูบรรยากาศ ตามรอบ ตรงนี้ก็สวยอยู่นะครับตรงนี้ก็มากับน้อง สองคน อันนี้ก็เป็นแพผมเองนะครับแพที่ว่า ทำอยู่นี่แล้วแพลำใหญ่ขายไปแล้วเหลือแต่แพลำเล็ก เมื่อก่อนผมก็ขับแพอยู่เนี่ยนะครับแต่พอไปทำงานกรุงเทพก็เลยไม่ได้มาอีกเลย ก็ประมาณ 7-8 ปีนะ7 ปี ก็ขึ้นมานะขึ้นมาเที่ยวบ้างแต่ไม่ค่อยได้มา แบบนี้ส่วนมากจะดำแถวเพราะปลามันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนปลามันเยอะที่ผมมาดำ ไปดูกันเลยดีกว่า
สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกัน กับใจ ฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน
ได้แค่นี้ครับสรุปยอดวันนี้ คลิปไม่รู้จะได้หรือเปล่า
<laughs> ดูบรรยากาศก็พอนะ
อืม
โอ้ย อย่างมึง มัดมันไว้อะ เดี๋ยวมึงต้องไปอ่ะพุ่นนะตัวนักเดียวเลย ไข่ มันพันอะไรไม่รู้นะอันนี้ดูเข้าท่าอยู่ครับเมื่อกี้ยิงไปหลุดไปตัวหนึ่งเสียดายอยู่เหมือนกันครับพอดี ชอบได้หรอ